ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้วยน้ำใสนะครับนี่เขื่อนห้วยน้ำใสพัทลุง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น นครศรีธรรมราชฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพัทลุงนะครับตรงนี้เรียกว่าชื่อว่าห้วยน้ำใสเดี๋ยวผมพาไปดู บรรยากาศที่นี่นะฮะไปกันไป ก็จะเป็นเขานะครับเป็นเขาลายล้อมเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้วยน้ำใสนะโหบรรยากาศดีมากเย็นๆบรรยากาศดีจริงๆอ่ะ ลมก็แรง เย็นๆน่าจะมาแวะได้นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเนาะ ล้อมรอบไปด้วยเขาเลย พาดิมารีวิวบรรยากาศที่นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ก็จะมีเส้นทางยาวถ่ายรูปตรงนี้เนาะ เอ